ไอ้สี่ตาไปไหน ฮะ ไอ้สี่ตาไปไหน <laughs> แล้วแม่ถามไอ้สี่ตาไปไหน ฮะ ไอ้สี่ตาไปออกลูกหรือยัง ฮะ ไอ้สี่ตาไปออกลูกเหรอ ฮะ หืม เอา ก็ถามว่าไอ้สี่ตามันไปไหน ฮะ ไอ้สี่ตาไปไหน ไม่รู้ถามอะไรก็ไม่เคยรู้เรื่อง ตาแฉะแล้วนะ อยู่คนเดียวแล้วไอ้สี่ตาไปออกลูกหรอมั้ง หืม ใช่ไหมมันไปออกลูกใช่ไหม เอาข้าวไปให้มันได้ไหม มันอยู่ไหน ข้าวไปให้สี่ตามได้ไหม ได้ไหม หนูเอาข้าวไปให้สี่ตามทีได้ไหม มันออกลูกหรอมั้งนะแม่ว่า รถมาเด้อนะ รถบึ้มบึ้มมาอีกแล้วนะ รถใหญ่ๆมันมาอีกแล้ว รถมาถอยนี่ มาก็แข่งกันมาเลย มาเอาข้าวมาเอาไปให้สี่ตามันได้ไหม หนูไปให้สี่ตามันได้ไหม ได้ไหมลูก อ่ะ ข้าวโม่งไปอีกแล้ว ทำไงให้สี่ตามันได้ล่ะสี่ตาเอ้ย สี่ตา สี่ตาเอ้ยมาเอาข้าวก็เร็ว เร็วมันจะไปแล้วร้อน ไม่อยู่จริง ออกลูกเปล่าวะ แม่ไปแล้วนะ